ผม Tao Kitpullap ครับผมเล่นสเก็ตบอร์ดอาชีพให้กับ Produce Skateboard ครับ
ถ้าจะพูดถึงวงการสเก็ตในเมืองไทยตอนนี้ เพื่อนๆต้องนึกถึง Produce เป็นอันดับแรกๆ ซึ่งเป็นสังกัดของโปรสเก็ตชื่อดังของเมืองไทย หนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้น Tao Kitpullap หรือพี่เต๋าที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี แต่กว่าที่ผู้ชายคนนี้จะเป็นที่รู้จักได้ทุกวันนี้ เขาผ่านอะไรมามากมายในชีวิต และพี่เต๋ามองว่าโลกของสเก็ตบอร์ดมันไม่มีอันดับโลก มันไม่มีใครออกมาบอกหรอกว่าใครเก่งกว่าใคร มันก็เหมือนงานศิลปะและงานเพลง แล้วแต่รสนิยมของผู้เสพมากกว่า นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของชายหนุ่มคนนี้ครับ ที่ทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จ เราจะไปติดตามชีวิตของเขาในหนึ่งวันว่าเขาคือใคร ทำอะไรบ้างในวันนี้กับ Who I am
ผมมองสเก็ตบอร์ดไม่ได้เป็นกีฬานะครับผมมองสเก็ตบอร์ดมันเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่ง มันเหมือนกับมันเป็นกิจกรรมสันทนาการเหมือนเล่นดนตรีแล้วก็วาดรูปเนี่ยแหละศิลปะมันไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใครมันไม่ต้องจำเป็นต้องไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนดนตรีกับศิลปะนะครับ ผมเกิดที่ลำปางครับโตที่ลำปางอยู่ที่ลำปางจนถึงอายุประมาณ18แล้วก็ เข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ชีวิตตอนที่อยู่ลำปางนะครับก็ ดีครับผมว่าชีวิตที่โตต่างจังหวัดนี่มันสะดวกสบายง่ายแล้วก็ การได้มีเพื่อนฝูงอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็เราได้แบบว่าเที่ยวธรรมชาติหรือว่าการได้เรียนโรงเรียนที่ มัธยมเนี่ยแล้วก็เพื่อน เพื่อนปัจจุบันผมส่วนใหญ่ก็มาจากเพื่อนมัธยม ก็ผมว่าเป็นกลุ่มที่ เรียกว่าไงดีมันจริงใจต่อกันอ่ะ ตอนเด็กๆผมเป็นพวกเด็กตัวเล็กๆเลยแบบว่าขี้โรคแบบว่าเข้าโรงพยาบาลทุก2 เดือน แล้วก็ตัวเล็กที่สุดในห้อง เพื่อนๆจะเรียกไอ้แห้งไอ้ก้างไอ้เตี้ยอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยครับตอนเด็กๆมันก็ลำบากแต่เราก็คง ไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับผมว่า เพราะเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเนาะเราก็แบบมีหน้าที่เรียนหน้าที่เล่น เล่นไปเรียนไปมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นอะไรเงี้ยเรื่องความลำบากผมว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เราอ่อนแอ สุขภาพเราไม่ค่อยดี เป็นเรื่องนี้มากกว่าผมเริ่มเล่นสเก็ตตั้งแต่ประมาณตอนจบม.3 นะครับแล้วก็ผมก็ ไถสเก็ตบอร์ดไปโรงเรียน ซึ่ง ตามต่างจังหวัดบ้านนอกแบบนั้นนะครับคือเวลาเราไถออกไปคนก็จะมองหมดเลยว่ามีสเก็ตบอร์ดวิ่งอยู่บนถนนไปหน้าโรงเรียนคนเยอะๆซึ่งผมก็แบบว่าไม่แคร์นะคือผมแบบไม่สนใจอะสะพายกระเป๋าใบใหญ่ๆใส่ headphone แล้วก็ไถสเก็ตบอร์ดไปโรงเรียนคนก็มองเด็กก็ชี้แม่ดูนั่นแม่ดูนู่น ก็ บางทีมันก็เหมือนตัวตลกอะแต่ผมก็ไม่แคร์ ผมสนุกของผม พ่อผมไม่ชอบเลย วันแรกที่ผมไปเล่นสเก็ตบอร์ดว่าผมก็กลับบ้านดึกตั้งแต่ตอนอายุ14นะพ่อแบบตกใจมากว่าเฮ้ยมึงไปทำอะไรวะกลับบ้านตั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งผมก็ออกไปเล่นของผมปกติจนเขาก็คงละอาเขาก็ไม่พูดอะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่เคยทำอะไรที่มันแบบว่าเดือดร้อนเงี้ยเราออกไปเล่นเราแบบเหมือนเราติดอะเราเล่นแบบ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงติดได้เลยไม่มีปัญหาเงี้ยเราไม่ได้ไป สำมะเลเทเมา อะไรแบบนั้นนะ ส่วนแม่ก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไรครับเขาก็แค่แบบว่าเฮ้ยมันจะดีเหรออันตรายนะอะไรเงี้ย ผมเป็นคนที่แบบไม่เก่งอะไรเลย วิชาพละนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยผมแทบจะตกวิชาพละตัวเล็กๆเดาะบอลเขาให้20 ทีได้10 ทีอะไรเงี้ยบาสก็ไม่ได้ปิงปองก็ไม่ได้เรื่อง ก็แต่พอมาได้เล่นสเก็ตเนี่ยมันได้นะผมว่ามันคงได้นิดนึงอ่ะมันก็เลยทำให้เราแบบว่า เฮ้ยมีแรงที่แบบอยากจะทำต่อไปแล้วก็เรา ผมว่าผมเหมือนผมหาอะไรที่ผมแบบว่าชอบที่ผมอยากทำเจอ คือในหัวผมเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องสเก็ตบอร์ดอยากจะไปที่นั่นอยากจะ เล่นแบบนี้อยากจะไปเที่ยว ก็ ทำให้มีผลกระทบต่อการเรียนอย่างร้ายแรง <laughs> ก็ เขาเรียกว่าซิ่วครับเป็นเด็กซิ่วเรียนไม่จบจากหลายๆสถาบันสุดท้ายก็กลับไปจบที่มหาวิทยาลัยที่จังหวัดลำปางบ้านเกิด แล้วก็เรียนจบปุ๊บก็มาอยู่กรุงเทพ ชีวิตภายในโรงเรียนเนี่ยผมอาจจะมีแค่สัก 20% แล้วก็ พอหลังเลิกเรียนเท่านั้นแหละผมก็จะมาเจอกลุ่มเพื่อนที่เล่นสเก็ตกับผม คืออาจจะมาจากทุกโรงเรียนเลยหลายๆโรงเรียนนั่นแหละครับชีวิตของผมมันเริ่มจากหลังที่ ระฆังโรงเรียน เลิกเรียนนั่นแหละก็นี่เลยผมก็จะไปอยู่ที่ลานสเก็ตบอร์ดจนถึงนู่นเลยตีหนึ่งตีสองทุกวัน นักสเก็ตบอร์ดที่เป็น i dol ของผมนะครับก็มีหลายคนครับมีเจฟโรเล่มีไมค์แคโร เอริกคอสตัน คีธฮัฟเนเกล ก็จะเป็นพวกโปรที่เข้ามาจากยุคแบบพวกประมาณ 90 หรือว่าเป็นช่วงที่ผมแบบว่าเริ่มเล่นสเก็ตยุคนั้น ทุกคนนะความฝันของทุกคนที่แบบว่าได้เล่นสเก็ตบอร์ดอย่างหนึ่งแหละมันก็คงอยากจะแบบว่าอยากจะเล่นเป็นอาชีพจะเป็นโปรสเก็ตเพราะเรา ก็จะตามสื่อดู magazine ดูวิดีโอดูคลิป ของพวกฝรั่งอะไรเงี้ยเราก็เด็กเด็กทุกคนอ่ะก็อยากจะเป็นแบบนั้นผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็จะมาถ่าย street bump กันออก spot กันครับวันนี้ ไปเลยดีกว่า
Never knew.